สวัสดีค่ะ วันนี้กล้องมันเบลอๆอะเพราะว่าน้ำมันเข้าโทรศัพท์แล้วมันก็ไปดูระบบกล้องพอดีมันก็เลยเบลอๆก็คือ วันนี้เราก็จะมา จัดกิจกรรมกันค่ะ เป็นการฉลองครบรอบ 28 Subscribe นะคะช่วงนี้เราก็จะจัดกิจกรรมบ่อย อาจจะลงคลิปไม่บ่อยนะคะ ก็ เนาะ แล้วเราก็จะมาเปิดรับคำถาม Q&A นะคะ แค่มิ้น Q Q A P P N N นะคะ แล้วก็ เขียนลงเลยหรือว่าเขียนแค่ P N C ก็ได้ หรือว่า P P N N ก็ได้นะคะ หรือว่า N N C C แล้วแต่เลยนะคะ ได้ทุกแบบหรือว่า P หรือ N หรือ C ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ก็ เราอาจจะขยิบกล้องบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เราถือกล้องเองนะ เราถ่ายวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ วันนี้วันที่ 9 นะคะ เราถ่ายวันที่ 9 แต่เราจะลงวันที่ 13 นะคะ ก็คือเราจะลงวันอังคารนั่นเอง ก็วันนี้ เราจะมารีวิวสกุชี่ด้วย อันนี้เราเล่นมาหลายวันแล้ว ไม่ได้หลายวันหรอก หลายอาทิตย์แล้วเนี่ย ก็คือ พีชทองของเรื่อยๆนะคะ นี่ ก็ไม่ได้จะรีวิวอะไรมากนะคะ เหมือนการมีให้ดูเฉยๆ ก็ เปิดโอกาสให้ถามคนละ 1-3 คำถามนะคะ ก็เน้นบอกใต้ล่างคลิปได้เลย คลิปนี้เท่านั้นนะคะ หรือว่าคลิปไหนก็ได้ที่เราเขียนว่า Q&A นะคะ ก็คือ เขียนลงได้หมดเลยนะคะ ที่เราเขียนว่า QA QA นะคะ ก็ ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ นี่แค่พูดอธิบายนี่ก็เป็น2 นาทีกว่าๆแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย